ครับนะคลิปนี้รีวิวรอกมือ2มาใหม่1ตัวนะครับเป็น Scorpion XT นะครับ หมุนขวานะครับหมุนขวารอบ6นะครับเป็นมือ2ญี่ปุ่นนะครับ สภาพค่อนข้างยังสวยอยู่นะครับเฟืองเนียนนะครับ นี่สียังสวยอยู่ มีแต่ตัวรอกนะครับมีแต่ตัวรอก ตัวนี้ผมเซ็ตจระบีให้ใหม่แล้วนะครับทั้งเฟืองขับเฟืองตัวหนอนนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องกลัวจระบีแห้งนะครับ นี่ สีถือว่ายังสวยนะประมาณสัก 80% ได้นะครับมีรอยบางๆนิดหน่อยนะครับก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับเนี่ย นี่ ลูกปืนเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน สปูลนะครับเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ที่ปรับคอนก็เป็นลูกปืนชนิดเดียวกันนะครับ ชนิดเดียวกันเลย คลายเบรก แน่นๆตัวนี้งานชะโดได้นะฮะตัวนี้งานชะโดได้นะครับรอบ6เฟืองเป็นทองเหลืองแข็งแรงนะครับ ขึ้นมือยากนะรุ่นนี้ขึ้นมือยากนะครับเฟืองค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับน้ำหนักเบรกก็ดีนะครับ สะอาดหมดแหละนะฮะผม เซตให้ใหม่แล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนี่ให้ดูแค่เรื่องสีก็พอภายนอกนะครับภายในปึกปักมากนะครับ นี่ แป้นกด ประมาณนี้นะครับ ถูกใจไหมราคา 3,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 3,000 บาทพร้อมส่ง รุ่นนี้คนก็มาหาเล่นกันเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันแข็งแรงนะครับมันแข็งแรงนะครับได้ลูกปืน SRB ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะทนนะครับ ทนกว่าลูกปืนพวกเกรด SLX Curado อีกนะครับทนกว่า SLX แน่นอนนะครับ Curado นี่ก็ใช่นะครับลูกปืน ตัวนี้จะดีกว่านะครับ ลื่นๆเงียบๆระบบเม็ดลานะครับเปิดให้ดูก่อนลืมไปเมื่อกี้ เนี่ยนะครับเม็ดลามีเต็ม6เม็ด spool สวยนะครับ spool สวยสลัก spool สวยไม่คดไม่งอ นี่นะครับ spool สวย จุสายได้เยอะนะครับตัวนี้จุสายได้เยอะนะครับเพราะว่ามันช่วงมันยาวนะครับรหัส150นะครับช่วงมันจะยาวนะครับ เวลาปิดก็แบบนี้นะครับ หนอบ ไม่เหนียวนะครับแล้วก็ ยังลื่นปกตินะครับแขนเดิมเขานะครับแขนเดิม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับรอบมันปกตินะครับไม่มีอะไรให้ ชี้แจงอะไรมากนะครับ ก็ดูแค่สภาพสีแล้วกันนะครับ 3,000 บาทนะครับนะใช้งานยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใช้เบื่อขายออกก็ไม่ขาดทุนเยอะนะครับไม่ขาดทุนเยอะนะครับ ใช้เบื่อ4 เดือน 5 เดือนอยากขายออกก็ไม่ขาดทุนเยอะขาดทุนนิดหน่อยหลักร้อยนะครับ ถือว่าได้ใช้คุ้มนะครับซื้อรอกแบบนี้นะครับ3,000 บาทนะครับนะสนใจก็พิมพ์จองใต้คลิปได้เลยเห็นคลิปนี้ใน YouTube นะครับก็ ทักเพจมานะผมวางลิงก์เพจไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็ช่องคำอธิบายของ YouTube นะครับ เรียบร้อย 3,000 บาทนะครับ ใช้งานได้ปกติ ลื่นๆเงียบๆนะครับมือสองญี่ปุ่นครับตัวนี้